สวัสดีค่ะ Welcome back to MieoGaming กับ Cossacks 3 Cossack3 นั่นเองนะคะ เป็นเกมแนว RTS เหมือนกันนะคะ ก็แต่เกมนี้เนี่ย ที่เหมียวชอบ เพราะว่ามัน unlimited ทหารของเรา unlimited ของเรา unlimited ยังไงเดี๋ยวเหมียวพาไปดูกัน นะคะ ก่อนอื่นก็เราจะเลือกแบบ แชมเปี้ยนเกมนี้เล่นแบบ multiplayer ได้นะคะ เอ้ยไม่ใช่แชมเปี้ยนดิ อะไรอ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อน เพลงมันดังแล้ว นี่อ่ะ random map เลย คลิกตรง random map นะคะ ถ้าจะเล่นลองเล่นดู อันนี้เหมียวจะลองเล่นเอา normal นะคะ ทุกคนมา normal หมดเลย ลองเล่นให้ดู มันจะแตกต่างจากเกมที่เหมียวเคยเล่นในช่องไปก็คือ Ageofempire นะคะ Nation เอาเป็น England ละกัน จะได้พูดภาษาอังกฤษหรือเปล่า ทีมหนึ่ง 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 ทีมสอง ทีมสอง ขอหกพอนะคะ มันจะได้ไม่วุ่นวายไหม หรือเอาหกพอหกพอ ทุกอย่างขอเดี๋ยว random เอา ขอเป็น normal หมดเลย Season summer เหรอ เอา summer มาแล้วแต่ summer ก็ได้ ขอ land นะคะ ไม่เอา highland นะ เอาเป็นพื้นที่ธรรมดา ส่วน mineral หมายถึงแร่เอาเป็น medium นะคะ map size เอาเป็น large ไม่เอา huge เอา large ก็พอ อ๋อเดี๋ยวนะคะ start default โอเค ขอเป็น rich นะคะ โอเค ไปลองดูกันพร้อมกันฮะ เฮ้ยเหมือนอยากได้สีส้มอ่ะแป๊บนึง เนี่ย ส้มของเราจะเป็นแดง ชมพู โอเค อันนี้ก็เอาเป็นสีแบบมึนๆ มันจะได้ต่างๆกันนะ ไปฮะ ไปดูกัน โอเค มาแล้วทุกคน อันนี้จะเป็นเหมือนแบบพลเมืองของเรานะคะ นี่เห็นพลเมืองเลย ก่อนอื่นเราจะต้องสร้าง town hall ก่อน town hall เพื่อผลิตคน ก็เอาทีเดียวนี่แหละสร้าง ทำไมมันแบบว่า สร้างหมุนยังไงอะเกมนี้ <laughs> เราลืมไปแล้วนะ เดี๋ยวขอดูก่อนว่าหมุนยังไงวะ ขอดูก่อน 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 control นะฮะ โอเค เวลาจะ rotate พวกอะไรอย่างเงี้ยทำไง มันไม่เห็น rotate ได้เลย โอเค ไม่เป็นไร งั้นเราก็บิวไปอย่างนั้นละฮะ เหมือนจะสร้างคู่กันเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาคนออกมา 2 คนก็คือจะเอามาตั้งตรงนี้ คือทาวน์ฮอลล์เอาไว้สร้างคนนะคะ เอาจริง นี่เมืองของเรานะ เหมือนน่าจะมีเมืองอยู่ตรงนี้แทรกกลางนะ จำได้ป่ะของเรามีสีแดงส้มชมพู ถ้าเว้นอย่างเงี้ย ตรงนี้2แน่ๆ โอเค เสร็จละ อันนี้เราตั้งตรงนี้นะ30 คนเนาะ ทีละ5โอเคไว้ก่อน แล้วก็เหมียวจะสร้างบ้านนะคะ เพราะบ้านมันจะทำให้เราเหมือนทุกๆเกมอะฮะ บ้านมันจะทำให้เราสร้างไอ้นี่ได้ คนได้เพิ่มนะ เดี๋ยว เหมียวกดชิปไป ดูทรัพยากรนะ โอ้ เฮ้ย ทำไมทรัพยากรมันเป็นอย่างนี้วะ มันก็ทำมันจะช้าหน่อยถ้าอย่างนั้นอะ เดี๋ยวสร้างบ้านก่อน ตัดไม้ฮะ อาหารฮะ สร้างประชากรเยอะๆ เพราะว่าอะไรเหรอ เพราะว่านี่ไง มันต้องทำเองทุกอย่าง คือเราจะ แต่เกมนี้มันดีอย่าง มันสามารถสร้างให้แบบ ทรัพยากรทุกอย่างอะ ไม่ต้องหาเองก็ได้ ให้มันมีเลย แต่ว่า นะ มันน่าจะพลาดอะไรบางอย่าง ไม่เป็นไร เอาทุบแร่ไป รู้สึกเหมือนจะมีคนอยู่ตรงนี้ปะ พอสร้างเสร็จทุกคนก็จะลงไปขุด ใดๆ เดี๋ยวต้องการที่จะสร้าง หนึ่งอันนะ อันนี้ต้องสร้างทั้งหมด 5-6 คนนะ มันจะมี limit บอก แร่ทุกอย่าง unlimited นะคะ เราควรสร้าง เดี๋ยวนะ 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 ประชาชน เคมีได้300 ยิ่งสร้างเท่าไหร่มันก็จะเพิ่มขึ้นไปเท่านี้นะ เห็นปะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเพิ่มละ ตอนนี้อาหารไม่มีว่ะ เฮ้ย รอก่อน รอให้ข้าวมัน เขาเรียกว่าไงอะ โตก่อนด้วยถึงจะเก็บเกี่ยวได้นะคะ อย่างอีกมันต้องเป็นสีเหลืองทองนะค่าของมันเนี่ย เอาจริงๆนะคะ รอดู ฉันเห็นเธอละ เธออยู่ตรงนี้ อันนี้คืออะไร อาหาร สร้างคนไม่ได้เพราะอาหารหมด โอ้ยจะพูด นี่ไงอาหารเพิ่มขึ้น สร้างแบ็กสมิธก่อน เราถึงจะมี เราจะสร้างอาหารได้ ถึงจะไปบุกชาวบ้านเขาได้ มาแล้วฮะ ข้าวสุกแล้ว เอาคนไปทางนู้นก่อน คนจะต้องมีเยอะมากนะคะ ตอนนี้ไม้ข้าว อ๋อ ทำอาหารก่อน เราต้องการอาหาร อย่าเพิ่งสนใจอย่างอื่น เหมือนบ้านหลังหนึ่งมันทำให้คนอยู่อาศัยได้ 25 คนนะคะ เดี๋ยวมารอดู เดี๋ยวฝั่งนี้ก็จะสุก เอาจริงเราต้องการสัก3อะ เสร็จแล้วนะคะ Blacksmith เสร็จละ เราสามารถสร้าง Barrack ได้นะคะ Barrack เหมือนจะสร้างมา1ก่อน สร้างทหาร1ก่อน ตอนนี้เรามีทอง มีโค มี ไอออนแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูก่อน เราขาดอะไรไป หินเราก็ขุดอยู่ เราขาด สโตนนะคะ หนูไม่แน่ใจเลยว่าบนหัวเราเนี่ย ตรงเนี้ยจะมีคนหรือเปล่านะคะ ต้องลองดู อันนี้สุกแล้วฮะ แบ่งฝั่ง แบ่งฝั่ง ตอนนี้เราพร้อมหรือยัง ต้องมีทหารมาด้วยนะ จ้ะ ทหารทุกคนต้องมายืนตรงนี้นะ ตรงนี้วงเล็บข้างหลังเนี่ย คือการบอกว่าเรามีพนักงานที่ทำตรงนั้นนะกี่คน อย่างข้าวเงี้ย 15 คน ถูกปะไม้ 9 คน ฉะนั้นก็จะยังไม่พอนะ แต่ว่าไม่ซีเรียส ปล่อยค่อยๆเป็นค่อยไป อันนี้มันจะสร้างตลาดก่อน market ตัดไม้ฮะ อันนี้คือทำอะไรวะ เดี๋ยวนะ ให้เขาค่อยๆสร้างไป อันนี้มีคนทั้งหมด4คน อันนี้ไป5 ตอนนี้ถ้าเรายังไม่ได้อัพ มันจะแม็กซ์สุดแค่5ก่อน ทองอันเนี้ย ทองมี3 มันสูงสุดได้99นะ แต่เราต้องคอยอัปเดตเนี่ยเห็นปะ แต่เรายังไม่มีตอนนี้ต้องใจเย็น เดี๋ยวคนกับข้าวก็ผลิตคนออกมาเรื่อยๆนะไม่ต้องกลัว มันจะเป็นลูปอย่างนั้นนะฮะ ทหารเราควรมีไว้บ้างใช่ปะแต่ว่ามันต้องใช้โกกับไอออนออม จริงๆนี่ควรจะสร้างบารักอีกอันหนึ่งนะคะไว้สำหรับ แต่ว่าไม่มีโกแล้วอ่ะ ขอ5คน คือทองฮะ สร้างไปก่อนแล้วกันแล้วค่อยอัปเกรด อาหารสำคัญไม่ต้องการคนมากเอ้ยอาหารเรามี 9,000 แล้วฮัลโหล งั้นก็ เอาคนออกมาอีก คนออกมา อย่างละ50ไป มีคน650แล้วอะ เออเอาสิเอาสิ เกมนี้มันเหมือนแบบ มันไม่ต้องใช้แบบเขาเรียกว่าไงอะไม่ต้องเครียดมากนะคะมันจะไม่เหมือนกับ AOE ก็คือไม่เหมือน Ageofempire อันนี้ก็คือ มัน unlimited ทุกอย่างมันทำได้เรื่อยๆแล้วมันแบบคนแม่งแบบ ยิ่งสร้างมันยิ่งเยอะเห็นปะ650แล้วอะ เออเอาสิเออเอาสิ แล้วคือเหมียวเลือกทรัพยากรเป็นแบบ rich ด้วยนะคะก็คือแบบ มากมายมหาศาล รวยฉันจะรวยนั่นเอง เดี๋ยวนะฉันขอสร้างหอหนังสือก่อนเพราะหอหนังสือมันต้องอัพ เหมือนเป็นกุญแจสำคัญน่ะเหมือนแบบ เป็นแหล่งวิจัยอะค่ะ อันนี้สร้างอยู่4คนใช่ป่ะ โอเคทหารมันก็จะแบบนะมันจะไวกว่าเกมอื่นมันจะสร้างไปเรื่อยๆเออเอาดิ โอเคไอ้นี่เสร็จละ ทหารมาฉันเสร็จละ ประมาณนี้ก่อน <laughs> แล้วมันก็ขยับไอ้คนนั้นตลกดีว่ะ ทุกคนไปทำไร่ทำนาฮะ แล้วก็เราต้องการคนตัดไม้เพิ่มอีกเพราะคนตัดไม้น้อยแล้วก็ ตอนนี้คนที่ขุดหินมีแค่6คนเองเราจะเพิ่ม แป๊บนึง ใจเย็นๆมีทรัพยากรก่อนเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีเองมันจะรวยแล้วมันก็จะดีเฮ้ยตอนนี้เราอัปเกรดทองได้แล้วนะ นี่อัพเลยอัพเลย ที่เหลือต้องการคนทำอาหารทั้งหมด 30 คน เหลืออีก 2 29 30 ครบละ คนทำอาหารคือเยอะมากละ ถ้าเราอัพ อ๋อ การไอ้นี่มันก็จะหยุดไปเลยวะ โอเค เราต้องการคนไปขุดหิน เพิ่มอีกนะฮะ ได้2คนละ มาเรื่อยๆมาเรื่อย คือเดี๋ยวแร่ทองอ่ะ มันจะให้คนเข้าไปอยู่ได้ถึง 99 ถ้าเราอัพแบบดีๆอ่ะ ทำไว้เยอะ ทหารอย่างน้อยต้องมี 1 กองพัน <laughs> เอามาทำเพื่อ เยอะไป เยอะไป ไปขุดหินจ้า คนขุดหินมี 11 คนละ เอาคนตัดไม้เพิ่มหน่อยไหม ตัดไม้ 16 เดี๋ยวจะอัพทองก่อนไหม อันเนี้ยได้เป็น10คนละ ทองคำ โอเค กำลังไป คือคนมันผลิตไวมากเลยอะ เอาจริง นี่ป้อมแรกเสร็จแล้วฮะ แต่เกมนี้มันเสียอย่างนึงคือมันต้องอัปเกรดทีละป้อม เอาสิ แล้วป้อมก็คือสร้างนานจัดเลย สร้างติดกันนั่นแหละ เดี๋ยวไม่นิยมล้อมรั้วนะคะ เอาไว้ก่อน อันนี้ โอ้โห อันนี้ใช้อย่างละ 5,200 ฟู้ด 25,000 นั่นไง หมายถึงทำฟู้ดเยอะๆ เพราะมันต้องอัปเกรดอีกเยอะเลยนะคะ โอเค ไม้เราทำทันไหม ไม้เอาสัก ขอแร่อีกสัก3คน ทุกอย่าง ต้องรอ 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 รอไปก่อน ตอนเนี้ย รออย่างเดียว หอหนังสือเสร็จละ ตลาดเสร็จละ มีอะไรไหม อ๋อ อันนี้ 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 อันนี้เราสร้างได้ อันนี้จะทำให้ผลิตทหารไวมาก ตอนนี้เหมือนต้องการทหารม้าเพื่อไป ดูลาดราวตอนนี้ว่ามีเมืองอะไรอยู่ไหม จะได้ปลอดภัย อันนี้คืออัปเกรดต่างๆนะฮะ เราจะได้เห็นทุกอย่าง develop อะไรเงี้ย แต่มันต้องใช้เงินแหละ เอาจริง อัปเกรด ขอ5คนฮะ ไปลงไปเหมือนทอง ขอ5คนลงถ่านหินฮะ ขอ5คนลงแร่ฮะ โอเค ตอนนี้ก็มีอาหาร 25,000 แล้วเห็นปะ เดี๋ยวสามารถเพิ่มได้อีกนะ ขอสัก 30 สามารถกดชิปได้ทีละ5แต่มันสามารถกดได้100คนนะ แต่หนูรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปนะ ไม่ต้องเอามา ทีละ100ก็ได้ ตลาดก็เอาไว้ซื้อขายนะ ไว้ก่อน อาหารเยอะแล้วอัพอะไรที่ใช้อาหารเยอะไปก่อน เสร็จแล้วนะคะตรงนี้ อันนี้เดี๋ยวเหมียวจะสร้าง ขอ5คนไว้สร้างป้อมฮะ มันจำเป็นมากๆนะคะ เดี๋ยวมันบุกแล้วมันจะอันตรายแบบจัด อันนี้ โอเค เดี๋ยวเหมียวขอดูก่อนว่า มันสร้างได้ไวก็จริงนะ แต่ว่ามันต้องดูก่อนใช้โกเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวสร้างให้ดูนะคะ ว่าไวแค่ไหน สัก30 เห็นปะ วิ่งไปละ วิ่งต่อกันเลยนะฮะ ตอนนี้โกเราไม่มี เดี๋ยวต้องพยายามอัพโกให้ได้มากที่สุด สร้างบ้านไปเลย ตอนนี้มี900คนละ เดี๋ยวเอาสัก1,000คน เดี๋ยวหยุดสร้างนะคะ เราขาดอะไร เราขาดไม้นะคะ เดี๋ยวตัดไม้เพิ่ม คนตัดไม้สัก30ไหมคะ 28 ขออีก2คนฮะ โอเค ตัดไม้30คนละ แร่หินนะฮะ ไปฮะ 19 20คน 30ฮะ เอามาให้หมด โอเค เหมือนจะดูป้อมไปถึงไหนละ เดี๋ยวเหมือนจะสร้างแบบว่าเล็กๆก่อน อันนี้5ใช่ปะ เราต้องใช้ทองคำเยอะมากนะคะ ฉะนั้นเน้นทองคำไปก่อน เหมืองอื่นไม่ต้องนะคะ เหมืองอื่นเอาไว้ก่อน เอาทองคำก่อน ส่วนอันนี้ก็ develop mining นะคะ ไอออน 3,000 โอเค แสดงตรงนี้ไม่มีหรอ โอ้ ยังไม่ต้องซีเรียสใส่มันจะอยู่ฝั่งโน้นกันหมด แล้วกลับอันตราย เนี่ยจะสร้างป้อมล้อมเลยฮะ เข้าไปนะ โอเค เดี๋ยวเรารออัพตรงนี้ให้บวกได้อีก8คน ตอนนี้คนตัดไม้30 ทำอาหาร30นะคะ ทุกอย่างโอเค วัดฮะ เราต้องมีพระด้วย พระทำอะไร ก็มีพระเอาไว้รักษาละฮะ ส่วนขุดมี10มี10เหมืองทอง -7 ไม่แน่ใจแปลว่าอะไรนะ อ๋อ โอเค เข้าใจละ 30 อาหารเราค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ เราพอละ 30 คน ตัดไม้30 ขุดแร่หิน30 ค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือทองที่เราต้องเพิ่มเยอะๆ เพราะมันต้องใช้เยอะมาก เดี๋ยวรอก่อน รอก่อน หรือไม่จำเป็นต้องเพิ่มไหม ไปคนละ10พอ 15พอ เดี๋ยวเพิ่มนี้ก่อนเจอละ โอเค ตรวจสอบก่อนนะคะ ทหารเดินไวกว่าเกมอื่นนะคะ เท่าที่สัมผัส เหมือนจะสร้างทหารตุนไว้ อัปเกรดทหารไปเรื่อยๆ เหมือนรู้สึกว่าตัวเนี้ย เขาวิ่งไวฮะ เนี่ย ม้าสีเหลืองอ่ะ เขาวิ่งไว เป็นเหมือนหัวหมูทะลวงฟันอ่ะ เข้าไปแบบว่าไวมากๆนะคะ อันนี้เหมือนสร้างคนไว้เพื่อจะเอาไปลงเหมืองทองนะคะ เพื่อจะลงเหมืองทอง พาไปดู รอดูฮะ เดี๋ยวมันจะไม่พอนะ เดี๋ยวคนจะไม่พอจริงๆ 90 คนนะ 4,950 เรายังใช้ทองเรื่อยๆนะคะ อันนี้ได้อีก5คนเดี๋ยวนะ โอเค เพิ่มไปอีก5คน ทองหมดนะ โอเค ตรงนี้เสร็จละ สร้างเพิ่มเรื่อยๆฮะ มันจะได้แบบว่ามันเข้ามามันก็ตาย เพราะว่าเหมียวไม่ได้สร้างรั้วไง ไม่ได้สร้างกำแพง โอเค สร้างไปก่อน ได้5ละ 5 5ไม่ได้ ไม่ได้ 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 ต้องไปอันนู้นไม่ใช่เหรอ โอเค อันนี้มี5ไปลงนี้ จริงๆเราสามารถให้เพิ่มคน ทำอาหารได้นะคะ แต่เอาไว้ก่อน แค่นี้มันเพิ่มไวมากแล้ว 30 คน ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวท่านหมดเราค่อยเพิ่มนะคะ เอาที่จำเป็นก่อน ตอนนี้เหมือนว่าแค่อัปเกรดตรงนี้นะคะ ตอนนี้รอมันอัพไป อุ้ยพระเสร็จแล้วเนี่ยฮะพระ เอา5รูปพอ มันสามารถฮิลได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเมืองพันธมิตรเราก่อน นี่ก็รีบสร้างกันอยู่นะคะ ศัตรูก็เดินมาเรื่อยๆ เราสามารถยกไปประชิดมัดเขาได้นะคะ ตรงนี้ เราเอาตรงนี้มาตั้งขบวนใหม่ เอาซี่ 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 EP แรกก็ตื่นเต้นแล้วนะ <laughs> ประมาณนี้ เกมนี้มันจะยาวกว่าเกมอื่นหน่อยนะคะ เพราะว่ามันสนุกตรงที่ว่าต่างฝ่ายต่าง Unlimited มันก็จะสร้างมาชนกันเรื่อยๆ จนไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะชนะอะไรอย่างเงี้ย มันจะไปเรื่อยๆ นี่แค่แบบว่า EP แรกไม่ไปถึงไหนเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาต่อกัน EP ที่2ดีกว่า ดูว่าจะเป็นยังไงนะ พบกันใหม่ EP หน้าฮะ บ๊ายบาย